ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເນາະ ໄປໂຮງຮຽນມື້ແລກ ເລີຍມາຖ່າຍຄລິບໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງ ໄປໂຮງຮຽນມື້ແລກໃນຮອບໃນຮອບສອງປີເນາະ ແບບພັກຮຽນອອນລາຍຍາວເຕີບ ຕາກໍຊິບວມໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ວ່າຫາກະຕື່ນ ບຸນໂຮມ ດຽວຖ້າໝູ່ກ່ອນ ໝູ່ມາແລ້ວ ນີ້ກໍ ນີ້ກໍໝູ່ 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 ຍັງບໍ່ຮູ້ຫ້ອງ <laughs> ເฮ้ย ທັກທາຍກ້ອງແນ່ ຕອນນີ້ກໍທາງໄປໂຮງຮຽນ ນີ້ກໍໝູ່ ບຸນໂຮມທັກທາຍກ້ອງແນ່
ໜາວແທ້ສູ
ມາກັບໝູ່ ອາກາດກໍ
ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ หวีผม <laughs> ບໍ່ໄດ້ຫວີຜົມໄປຮຽນປົກກະຕິ <laughs> ຕິກຕອກກະ
ໜາວໆ ໜ້ອຍໜຶ່ງ ອາກາດກໍຊິໜາວໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ດຽວໃສ່ແມສກ່ອນ
ไปเรียนวันแรกจ้า
ດຽວຖາມບຸນໂຮມວ່າໄປຮຽນມື້ແລກເປັນແນວໃດ ບຸນໂຮມ ຮຽນມື້ແລກເປັນແນວໃດ
ອ່າ ຮູ້ສຶກວ່າຄ້ານຕື່ນ ແລ້ວກໍໜາວຫຼາຍ
ເດືອນສີ່ແລ້ວອາກາດຍັງໜາວຢູ່ເນາະ ໜ້າ
ແມ່ນແລ້ວ
ຖ້າຮອດເດືອນສີ່ນີ້ອາກາດໜ້າຈະຮ້ອນແລ້ວນີ້ ອັນນີ້ຍັງໜາວຢູ່ ໄປ ດຽວຖ່າຍບັນຍາກາດອ່ະ ຕອນຍ່າງໄປໂຮງຮຽນໃຫ້ເບິ່ງ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຫ້ອງແລ້ວເນາະ ເບໂໝດ ໜຶ່ງສອງສູນສາມ ດຽວເຂົ້າໄປເລີຍ ທາງ ທາງໃນກໍຈະເປັນແບບນີ້ ຫ້ອງຮຽນ ອືມ ບໍ່ໄດ້ເອົາທິຊຊູມາເນາະ ອັນນີ້ກະໂມຫວຽດ ໂອ້ ໃບດຽວໄດ້ລະ ສຸນັ່ງກໍເຮີງເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ມາດົນແລ້ວກໍອາດຈະເປື້ອນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ โอ้ก็บ่ได้เปื้อนแหงเนาะ เปื้อนปิ้งเทือง <laughs> อันนี้เป็นเป็นอาจารย์สอนนี่ วันนี้เป็นอาจารย์สอน อันนี้สาวโม <laughs> สาวโมเซโต นี่อาจารย์สอน ส่วนหลายเขาจะบ่มักนั่งทางหน้าเนาะเพราะบ่ได้เล่นโทรศัพท์ <laughs> ทางนอก อากาศทางนอกก็จะหนาวๆ เนาะเบิ่งเลยทางหน้าบ่มีคนนั่ง มีแต่ทางหลัง คน ส่วนหลายเขาจะจะมักนั่งทางหลัง เพราะว่านั่งทางหลังแล้วได้ ได้เล่นโทรศัพท์ <laughs> บุญโฮมทักทายกองแน่ บุญโฮมนั่งกับเวียดมื้อนี้ ตอนนี้เราก็เริ่มเรียนแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงแล้วเจ็ดโมงแล้ว เพราะว่าเขาเริ่มเรียนตอนเจ็ดโมงศูนย์เนาะยามร้อนเริ่มเรียนเจ็ดโมงศูนย์ ยามหนาวเรียนเจ็ดโมงศูนย์แต่ยามร้อนเรียนหกโมงครึ่งเนาะ หกโมงตอนเช้าหกโมงครึ่ง ยามร้อนเฉพาะยามร้อน แต่ยามหนาวเริ่มเจ็ดโมง อาจารย์ก็เริ่ม เริ่มสอนแล้วว่านักเรียนก็มาหลายแล้วเนาะ ครีมเลิกแล้วครีม ทักทายกองหน่อย เลิกแล้ว ตอนนี้เลิกเรียนแล้ว
สุดท้ายบอกแล้วหนึ่ง
เรียนอันนั้น ใช่บอก
เฮียนบ่ได้เลยจังหวะเฮียนอันนั้น
เรียนบ่ได้เลย
เป็น
<laughs> เรียนบ่ได้เลย
ตื่นตื่นมาหกโมงครึ่งขอบตา
<laughs> โหรู้สึกเด้อเด้อไปเรียนมื้อแรก
บลมบล ว่า มึนตึบ
ไม่รู้อะไรเรื่องไม่รู้เรื่องอะไร
อย่าหาทำนะ
มาเรียน เรียนได้สองชั่วโมงเนาะเรียน
อย่าหาทำนะ
เรียนฮอดเรียนฮอดแปดโมงแปดโมงครึ่ง ดิ
มื้อนี้เลิกไวหน่อยหนึ่งมื้อนี้เลิกไว
นี่แม่นอาจารย์นี่แม่นอาจารย์นี่อาจารย์ <laughs> วันนี้เลิกไวเนาะ บ่ได้เลิกไวได้มันก็แปดโมงครึ่งแล้วเพราะว่าเรียนแต่สองชั่วโมง
ปกติเขาเลิกสี่ห้านะ แปดโมงสี่สิบห้าเขาเลิกมื้อนี้เรา
อีนี้มันเมาแล้วมันมาเฮียน
แปด เสื้อบ่น้ำกูก็ยังบ่ทันได้อาบ
เหม็นๆตุๆนิดนึง
น้ำบ่ได้อาบเลย
อันนี้เขาก็เลิกแล้วเนาะ อันนี้เขาเรียนพละติ
รู้สึกว่าหัวแดงหลายเนาะ
อันนี้ผู้บ่าวเรียนพละ
รู้สึกว่าไผก็แบบเสกเสกสีเขียวเอ้ยสีฟ้าเลยมึงเห็นบ่ทรงผมอีเด็กกับว่าสั้นสีฟ้าสีเขียว
เออ เบิ่งเวียดแต่ละคนไปโรงเรียน
แสกอันผมแสกเอาเท่มาตายละ
บ๊ายบาย
เออบายบายหลายเทื่อ
เรียนกับลายไงเรียนกับลาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ
ขอบหลายดิ
บาย